กี่โมงแล้วเนี่ยแป๊บหนึ่ง โอ้ใกล้จะเที่ยงละจบประมาณบ่ายพอดีไปซักผ้าด้วย มา แป๊บหนึ่งนะขอต่อ stream ก่อนนะครับ อ่าตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดเนาะ อ่าก็ได้เวลาสมควรแล้วล่ะครับสวัสดีครับผมมหัศจรรย์ หมอลำอั๋นพาม่วนนะตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดเนาะ วันนี้ก็จะมาเล่าข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของประเทศข้างบ้านนั่นแหละครับ แบบสร้างสรรค์ตลกตลกสนุกสนานสบายใจเลยนะไม่มีพิษภัยอะไรนะผมนะเน้นความสนุกสนานและที่สำคัญนะติดตามข่าว มาตลอดนะครับ นะและผมจะเน้นย้ำว่าทุกคลิปที่ผมทำมา ไม่ผิดกฎ แล้วก็ ทำตามกฎของชุมชนอย่างเคร่งครัดและอีกอย่างไม่มีลิขสิทธิ์แน่นอนเพราะว่าไม่ได้มีเพลงแทรกเข้ามาแล้วก็ ไม่มีภาพเนื้อหาอะไรที่มันรุนแรงก็แล้วกันนะ เล่าข่าวกันเลยเนาะตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดเนาะ นะครับแน่นอนครับว่าเราก็ได้ยินข่าวมาใช่ไหมล่ะนายกอิงใช่ไหมนายกของไทยเนี่ยประกาศชัดเจนว่าจะปราบแล้วก็กวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่โทรมาหลอกลวงทำให้คนไทยเสียเงินหลายแสนล้านบาท โอ้โหขยับแรงเสือขยับไปแป๊บหนึ่ง เออค่อยๆค่อยๆ เสือขยับเลยเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรมา แป๊บหนึ่งโอเคเดี๋ยวผมจะอ่านคอมเมนต์นะ แน่นอน ผมยังมีตั๋วอยู่เลอะไม่ใช่สิผมยังมีตั๋วอยู่เยอะเลยนะ นะสบายโดงสบายโดงมามามา มะม่วงมะม่วงกับมะพร้าวมา วันนี้ผมมีตั๋วรถอยู่เหมือนเดิมยังไม่หมดนะเนี่ย หวัดดีหรูหราครับหวัดดีครับ แน่นอนใช่ไหมล่ะ ก็ได้ข่าวว่าอะไรนะนายกเนี่ย นะครับ นายกนะครับ จะปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช่ไหมล่ะเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าอะไรควรจะทำตั้งนานแล้วเพราะว่าคนไทยเนี่ยสูญเสียเงินเนี่ยให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เยอะมากเลยปวดหัวโอ้ยบ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว เออนายกนะประสานงานไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์แล้วก็ เออ ตำรวจอินเตอร์โพลหน่อยนะตำรวจสากล ช่วยกันปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์หน่อยไม่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว และที่สำคัญเราก็จะมาเล่าเรื่องความสนุกสนานความตำต้นกล้วยอีกรอบหนึ่งของเขมรเรามาปั่นให้มันฮากว่าเดิม อย่างที่ผมนัดเอาไว้ใช่ไหมล่ะท่านผู้ชม อ่า มามามา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่านข่าวก่อนค้างไว้ถึงไหนแล้ว อ๋อถึงตอนที่อัน นะครับ ตอนที่อันพ่อใหญ่ทรัมป์สหรัฐเนี่ย แน่นอนนะครับนะ แน่นอน นะ ไม่ใช่แค่ไทยนะครับที่จะปราบปรามแก๊งคอหรือสแกมเมอร์นะ แน่นอน จีนก็ร่วมวงด้วยและที่สำคัญสหรัฐ นะครับสหรัฐหรือพ่อใหญ่ทรัมป์นั่นแหละ นะครับประสานงานไปยังกัน ทูตของอเมริกาเนี่ยนะครับ สนับสนุนเต็มที่เลยนะครับพร้อมร่วมมือกับรัฐบาลของนายกอิงของเราแน่นอน ปราบแก๊งกันสแกมเมอร์เนาะพวกหลอกลวงต่างๆผ่านทางออนไลน์นี่แหละ นะครับ แล้วก็เจรจาเรื่องการค้ากับไทยนะครับ พูดง่ายๆก็คือขอแค่เปิดมาสหรัฐพร้อมร่วมมือกับไทย ปราบอัน ปราบอันสแกมเมอร์ที่อยู่ในกัมพูชานั่นแหละเรียบร้อยเลยสวัสดีพี่ภูศรีครับสวัสดีครับเนี่ย หลายอย่างนะ แล้วล่าสุดมีอะไรบ้างเนี่ยมีประกาศอะไรนะขอประชาสัมพันธ์ก่อนนะท่านผู้ชม ประชาสัมพันธ์นะครับนะแจ้งพี่น้องประชาชนชาวอำเภอตาพระยา ชาวอำเภอโคกสูงเนาะ พื้นที่ใกล้เคียง หน่วยเฉพาะกิจตาพระยาจะผ่อนปลนอนุโลมนะครับ ให้ คนกัมพูชาเนี่ยที่ผ่านแดนด้วย border pass นะครับ อนุโลมข้ามแดนมาซื้อเครื่องอุปโภคที่จำเป็นเท่านั้น วันละไม่เกินสามร้อยคนต่อวัน แต่ว่ามีเงื่อนไขก็คือห้ามนำยานพาหนะผ่านแดนเด็ดขาด ส่วนนักเรียนนะครับ อนุโลมเข้ามาเรียนได้นะครับเช่นเดิมตามห้วงเวลาหกโมงเช้าถึงแปดโมงแล้วก็ สิบห้านาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกาเท่านั้นนะ ประชาชนชาวกัมพูชาจะข้ามพร้อมยานพาหนะด้วยกรณีเดียวคือ ตัดบัญชีใบสินค้าพิเศษพูดง่ายๆก็คือใครจะขับอันยานพาหนะหรือว่ารถเนี่ยเข้ามาในเขตไทยเนี่ยจะต้องมี ตัดบัญชีใบสินค้าพิเศษของศุลกากรพร้อมแสดงหลักฐานเท่านั้นนะถึงจะเข้ามาได้ไม่เช่นนั้นเข้ามาไม่ได้เด้อ ส่วนประชาชนชาวไทยนะครับ ข้ามแดนกลับภูมิลำเนาได้แต่งดเว้นยานพาหนะก็คือเดินมาอย่างเดียวนะห้ามเอารถเข้ามา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองห้าหกแปด เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงการคัดกรองบุคคลผ่านแดนเข้าออกจะอนุญาตไม่อนุญาตตามดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่ทหารเท่านั้น อันยองอาเซโยครับสวัสดีครับนี่ ตามนี่แหละครับ ไม่มีอะไรมากหรอกแค่ห้ามเอารถเข้ามา ถ้าจะเอารถเข้ามาต้องมีใบตัดสินค้าจากศุลกากรเท่านั้นนะ แน่นอนว่าเราจะต้องตามเรื่องราวข่าวสารต่อไปอันนี้ก็อ่านให้ฟังแล้ว อันนี้ก็เป็นเรื่องของไม่มีอะไรมากหรอกครับเป็นเรื่องของการเคลมวัฒนธรรมของเขมรเนาะ อันนี้เป็นละครบางระจันของไทยใช่ไหมล่ะแต่ว่าเขมรหรือว่ากัมพูชาเนี่ย ไปเคลมไปเคลมละครไทยอีกนะไปเคลมละครไทยหนังไทยเนี่ยบางระจันไกรทองชาละวันอะไรประมาณเนี้ย อ่า ขอบคุณพี่พิงค์นะครับสำหรับการโดเนทสามสิบห้าบาทนะครับสวัสดีพี่พิงค์นะครับเอาฉีกตัวก่อนฉีกตัวก่อนนะอันนี้ฉีกตัวนะครับนะฉีกตัวนะ แป๊บหนึ่ง อ่าฉีกตัวแล้วนะฉีกตัวแล้วนะอ่าฉีกตัวแล้วนะใบที่ห้าแล้วนะ แป๊บหนึ่งโอเคเก็บตัวไว้เหมือนเดิม นะตอนนี้ผมฉีกตัวแล้วนะฉีกตัวเรียบร้อยขอบคุณนะครับสำหรับสามสิบห้าบาทนะครับ วันนี้คนดูเยอะเลย มามาต่อต่อต่อ อันนี้ก็มีภาพอันฮีฮาคลายเครียดสักหน่อยเนาะ เรามาปั่นกันเล่นดีกว่าประเทศไทยเนี่ย ทหารไทยมีหลักสูตร จู่โจมเสือคาบดาบใช่ไหมตาแดงตาฟ้าน่ะตาแดงจะเป็นทหารราบส่วนตาฟ้าเนี่ยจะเป็นทหารม้านะครับ อันนี้หลักสูตรทหารเหม็นก็คือหลักสูตรสิงโตคาบดาบ <laughs> มีทุกอย่างแหละมีการเต้นปะลงปงเป่งกระลงจมปรยจะลงตมเปยแต่กระเดียงกันโจงกระเดียงตมตมแต่ดงสวายดง สมโจยสมโจยอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ทั้งฟอนทั้งหามนี่มันฝึกหลักสูตรอะไรเนี่ยขำดีว่ะ อันนี้ก็ข่าวเหมือนเดิม อันนี้เป็นข่าวของรุ่นพี่ผมนะเขาส่งคลิปมาให้ผมดูเนี่ย กระแสคอนเทนต์อ่าที่ไป ฉีกอันฉีกแบงค์ไทยใช่ไหมฉีกแบงค์ของไทยเผาแบงค์ของไทยไงส่วนมากก็จะมีแต่ทำกับแบงค์สีเขียวเนาะถ้าเป็นแบงค์สีแดงแบงค์สีม่วงแบงค์สีเทามันไม่กล้าทำหรอก เพราะว่าอะไร มันจะไม่มีเงินซื้อกินนะสิ <laughs> สวัสดีพี่จีเจครับสวัสดีพี่วินนี่ครับสวัสดีครับ อันนี้ล่าสุดนะทำไมอันทำไมคนไทยถึงเรียกอัน จังหวัดของกัมพูชาว่าเสียมราช สยามราช แต่ว่าทำไมอัน คนกัมพูชาหรือหมีนเนี่ยทำไมถึงเรียกว่าเสียมเรียบ คือต้องเข้าใจก่อนนะ ผมพอจะจับใจความได้แล้วล่ะครับคืออันกัมพูชาเนี่ยออกเสียงสระอะสระอาไม่ได้ด้วยเดี๋ยวดิ แต่ว่าคนยุคหลังเนี่ยดันเอาเสียงเรียกเพี้ยนๆของกัมพูชาเนี่ยมาพูดต่อเนี่ย แล้วก็ ไปมโนตีความกันเองว่า สยามแพ้หรือเสียมเรียบก็คือเสียมก็คือไทยนี่แหละเรียบก็คือ ลาบคาบแพ้แบบเนี้ยคือเสียมเรียบคือสยามพ่ายแพ้แบบเนี้ยให้เสร็จสับคือมันไม่รู้ความหมายอะไรตรงเนี้ย Super Chat จากคนแคนาดาใช่ครับที่จริงอ่ะพี่พิงค์เป็นคนไทยแต่ว่ามาทำงานที่เอ่อแคนาดาด้วยวีซ่าทำงานเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเข้าห้องน้ำก่อน ความดันขึ้นอีกแล้ว อ่ะมากันแล้วเด้ออ่ะต่อเนื่องกันเลย อันนี้ก็มีข่าวล่าสุดนะครับ ข่าวล่าสุดเนี่ย นะ มาสดๆร้อนๆเลยนะสกัดจับสามสิบสามคนไทยที่หนีออกจากปอยเปต ลอบเข้าไทยผ่านทางช่องทางธรรมชาตินะครับแล้วก็ยอมรับสารภาพความจริงว่าสิ้นหวังในสถานการณ์ชายแดนเนาะ อันนี้ที่เมื่อวานเนาะตอนสามทุ่มห้าสิบใช่ไหมล่ะ ชุดปฏิบัติการร่วมกับกองกำลังบูรพานะครับประกอบอันอะไรนะหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศ กรมทหารกรมทหารพรานที่สิบสองร้อยทหารพราน หนึ่งพันสองร้อยสี่นะ แล้วก็ตำบลอะไรเนี่ยอยู่ที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วใช่ไหมจับได้สามสิบสามคนไง แล้วคนไทยดังกล่าวเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงการตรวจของด่านถาวรและจุดตรวจที่เข้มงวดของปอยเปตใช่ไหมล่ะ โดยเลือกเดินทางอ้อมเป็นระยะทางไกลกว่ายี่สิบเมตรไปยังอำเภอมาลัยใช่ไหมล่ะจังหวัดบันทายมีชัย ของกัมพูเชียใช่ไหม ซึ่งเป็นพื้นที่ห่างไกลเพื่อใช้เป็นช่องทางธรรมชาติในการเดินทางกลับเข้าประเทศไทย และก็โดนจับกุมได้ไง อ่า แต่ว่าพวกเนี้ยให้การว่า ทำงานอยู่ในกรุงปอยเปตเนี่ยแต่มีความประสงค์อยากจะเดินทางกลับไทยไงอย่างเร่งด่วนเพราะเนื่องจากวิตกกังวลกับสถานการณ์ระหว่างประเทศที่ไม่ปลอดภัย ยอมจ่ายเงินคนละ สี่พัน บาทให้กับผู้ผู้นำมันพาเพื่อหลบหนีเข้าประเทศเนี่ย โดยหวังว่าจะสามารถหลบเลี่ยงการตรวจตาของเจ้าหน้าที่ได้อย่างไร้ร่องรอยแต่สุดท้ายก็เป็นยังไงก็ไม่ประสบผลสำเร็จโดนจับกุมจนได้ไง ก็ถูกจับตัวส่งสถานีตำรวจนะคลองน้ำใสเพื่อดำเนิน คดีตามกฎหมายต่อไปนั่นแหละ อ่ะ งานเนี้ยแน่นอนครับเมื่อลาวกับเวียดนามเห็นเหลี่ยมของเขมรเนี่ย นะครับ รัฐบาลสปป.ลาวกับรัฐบาลเวียดนามเนี่ยจับมือกันเลยนะตัดไฟนะครับที่ส่งไปให้เขมรเนี่ยแล้วก็หยุดนำเข้าสินค้าต่างๆที่มาจากเขมรนะเพื่อความกดดัน แน่นอนว่า คนคนกัมพูชานี่งานเข้าแน่นอนนะ คนกัมพูชางานเข้าแน่นอน นะ ไม่ไม่ใช่แค่ประชาชนอย่างเดียวนะ แม้แต่ทหารของเขมรเนี่ย ก็เดือดร้อนไปด้วยเลย เห็นไหมล่ะเรียบร้อยเลยล่ะครับ เป็นไง ไม่ช่วยแล้วนะตอนนี้ คือกัมพูชาเนี่ย เออตัดตัดเนี่ยตัดไฟจากไทยใช่ไหมที่จริงอ่ะมันมีเก้าจุดตัดจริงนะมีแค่สามจุด อยากจะรู้ไหมเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังมันจุดไหนบ้าง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังละเอียดเลยนะแต่ไม่ถึงการละเอียดมากหรอกผมจะเล่าให้ฟังว่าเขมรเนี่ย ตัดไฟจุดไหนบ้างมันจะมีอยู่เก้าจุดนะครับนะ ก่อนที่จะประกาศตัดไฟเนี่ยไทยจ่ายไฟให้เขมรนะเก้าจุดนะครับ เล่าให้ฟังเลยจุดที่หนึ่งเนี่ยจังหวัดสุรินทร์นะช่องจอมนะไปอัน บ้านโอสมิทอุดงมีไซนะ จุดที่สองจังหวัดสระแก้วบ้านหนองปือเนี่ยไปอำเภอมาลัย เอ่อบันเตียมเมียเจยอะไรประมาณเนี้ยชื่ออ่านยากนะเนี่ยสามสระแก้วนะจากบ้านคลองลึกไปปอยเปต บันเตยเมียเจย นะข้อที่สี่ก็เหมือนข้อสามนั่นแหละ จากสระแก้วนะบ้านคลองลึกเนี่ยเป็นวงจรที่สอง จุดที่ห้าเนี่ยจังหวัดสระแก้ว บ้านเขาดินน่ะไปอำเภอสำเภา พระตะบองนะ หก จันทบุรีบ้านซับตารีไป อำเภอพนมปลีกพระตะบอง จุดที่เจ็ดจันทบุรีบ้านสวนส้มเนี่ยไปโอซัวพระตะบอง จุดที่แปดเนี่ย จันทบุรีจากบ้านแหลมเนี่ยไป กอมเรียงอำเภอกอมเรียงพระตะบอง และจุดสุดท้ายก็คือจังหวัดตราดบ้านหาดเล็กไป บ้านหาดทรายยาวจังหวัดเกาะกง พูดง่ายๆก็คือ เก้าจุดเนี่ยมันตัดจุดไหนครับ สามจุดเท่านั้นเอง ก็คือ จุดที่สามบ้านสระแก้วบ้านคลองลึกเนี่ยไปปอยเปตบันเตยเมียเจย แล้วก็ข้อสี่นะเหมือนกันวงจรที่สองแล้วก็จุดที่เก้าคือจังหวัดตราดบ้านหาดเล็กไป จังหวัดเกาะกงนั่นแหละครับตัดจุดที่สามที่สี่แล้วก็เก้าแต่เหลืออีกหกจุดน่ะยังจ่ายอยู่เลยนะครับ คืออัน เสเบิร์ดนะครับหรือว่าผู้การเบิร์ดเนี่ยออกมาแฉความจริงเลยนะคิดหรือว่ามันจะตัดไฟทั้งหมดไงยังใช้ไฟจากไทยอยู่เลยนะเหม็นนะ จะว่ามาปฏิเสธได้ยังไงว่าตัดไฟที่จริงอ่ะตัดแค่สามจุด คืออีกหกจุดยังไม่ได้ตัดครับเหลี่ยมมากใช่ไหมล่ะแต่คนไทยเขาจับได้เสียใจฝันไปเถอะ กระโดดทมทม <laughs> นะ เสียใจเสียใจนะคนไทยเขาจับได้หมดล่าสุดเนี่ยพ่อใหญ่วุ้นเส้นเนี่ย หลังจากบล็อกไทยปุ๊บ แล้วก็เปิด พูดง่ายๆคือหลังจากบล็อก ไอ พี บ้านฟ้าคนไทยปุ๊บแล้วก็กลับมาเปิดใหม่พอกลับมาเปิดใหม่เสร็จก็ปิดคอมเมนต์พอปิดคอมเมนต์ก็เปิดคอมเมนต์เปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดโอ้ยเหมือนเปิดไฟเลยอ่ะพึบพับพึบพับพึบพับ ก็เหมือนกับช่างไฟนั่นแหละครับช่างไฟของหมีน่ะ ไปตัดอะไรนะแทนที่มันจะตัดไฟฟ้าใช่ไหมล่ะ แทนที่มันจะตัดไฟฟ้าใส่อุปกรณ์อย่างดีใช่ไหมล่ะตัดเสร็จแทนที่จะเอา อ่าอะไรนะ พอตัดไฟเสร็จใช่ไหม เอาสายไฟเนี่ยแทนที่จะเอามาม้วน มามาม้วนมาเคียนกับเทปพันสายไฟสีดำใช่ไหมแต่บังเอิญไม่รู้ว่าไปเรียนหลักสูตรไฟฟ้าจากไหนเนาะเอามือไปแตะสายไฟน่ะ นึกว่าสายไฟน่ะมันไม่มีไฟไงแต่ที่จริงอะไฟมันค้างอยู่นั้นพอเอานิ้วแตะแดกเข้าไปน่ะยุบสะเดิดตกใจตกลงมาเลยเรียบร้อยทายาหมองยี่สิบกล่องทันที <laughs> เรื่องตลกก็มันยังหาเนาะสวัสดีพี่ปีชาครับ เสียมเรียบก็น่าจะถูกต้องแล้วน่าจะยกทัพไปตีอ่ะ ที่จริงน่ะเสียมมาราชนะ ไทยเราก็ตั้งชื่อให้ของกให้ของจองเช่นประจวบคีรีขันธ์กับประจันตคีรีเขตและกอกูดนะอืมอืมอืม ครับครับ ที่จริงอ่ะเสียมมาราชหรือว่าเสียมเรียบที่ที่หมีนเขาเรียกนั่นแหละที่จริงสยามไม่ได้แพ้นะแต่ว่าพวกหมีนเนี่ยมันอ่านสระอะสระอาออกไม่ได้ไงหมีนน่ะเออ นะมีหลายเรื่องที่จะต้องเล่านะ ล่าสุดเนี่ย ล่าสุดเนี่ย ข่าววันไข้หวัดไข้หวัดนกเนี่ยเห็นไหม ล่าสุดไข้หวัดนกเนี่ยแทนที่รัฐบาลรัฐบาลกัมพูชาหรือรัฐบาลหมีนเนี่ยจะประกาศข่าวให้ประชาชนได้ทราบ บอกว่ากัมพูชาน่ะมีไข้หวัดนกสายพันธุ์อะไรนะสายพันธุ์ เอช ห้า เอ็น หนึ่ง อ่ะระบาด แต่ว่าดันไม่ออกข่าวซะงั้นน่ะ ล่าสุดออกข่าวมานะครับนะหญิงวัย สี่สิบเอ็ด ปีกินไก่ป่วย นะครับ สุดท้ายเป็นยังไงติดไข้หวัดนกอาการโคม่าเรียบร้อยเลยยอดยอดอันดับดิ้นไปแล้วเนี่ย ยอดตุยไปแล้วไปเฝ้าต้นกล้วยเนี่ยห้ารายทั่วประเทศของกัมพูชาแทนที่จะออกข่าวตัวเนี้ยเป็นวาระสำคัญดันปกปิดดันไปเอาประเด็นเรื่องไทยกับกัมพูชา เล่นอัน จะเล่นสงครามกันหรือว่าจะเล่นทะเลาะกันใช่ไหมล่ะแทนที่จะเอาเรื่องอันสาธารณสุขของกัมพูชาออกมาเล่าเนี่ยไม่เอามาเล่าเรียบร้อยเลยครับ นะ เรียบร้อยเลย เจ๊เลยงานเนี้ย สวายทันที มะม่วงทันทีแล้วก็น้ำมะพร้าวเตรียมล้างหน้าได้เลยอ่า อันนี้ล่าสุดนะครับ ล่าสุดนะ ล่าสุดเขมรนะครับประชาชนประชาชนของเขมรเนี่ยออกมาพูดความจริงว่า ชอบของไทยชอบสินค้าไทยชอบน้ำมันไทยใช่ไหมล่ะไม่เอาจีนกับเวียดนามไม่เอาแล้วนะ เห็นไหมหลังจากที่ปิดด่าน ยุทธภัณฑ์ต่างๆนะครับยุทธปัจจัยยุทธภัณฑ์ต่างๆเนี่ยกัมพูชา ไม่นำเข้าจากไทยเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรือว่าสินค้าเนี่ยสุดท้ายเป็นยังไงพ่อค้าแม่ค้าประชาชนก็เดือดร้อนใช่ไหมล่ะ สุดท้ายเป็นยังไงก็ต้องไปนำเข้ามาจากสปป.ลาวอ่ะสินค้าไทยกู้หนี้ยืมสินเพื่อที่ไปซื้อของจากสปป.ลาวเนี่ยสปป.ลาวเขาก็นำเข้ามาจากไทยเช่นกันใช่ไหมล่ะกู้หนี้ยืมสินมาขายของให้กับกัมพูชาด้วยกันสุดท้ายเป็นยังไงของก็แพงเป็นหนี้เป็นสินกันทั่วหน้าเรียบร้อยจบเกมและที่สำคัญรัฐบาลเขมรน่ะ ประกาศชัดเจนนะครับว่า ห้ามใช้เงินบาทไทย ให้ใช้สกุลเงินสองอย่างเท่านั้นนะครับก็คือเรียวกัมพูชากับเงินดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น เรียบร้อยเลยจบครับทำอะไรไม่ได้นะเนี่ยสวัสดีอันพี่พิมพ์ครับ นะ ตอนนี้ นายวุ้นเส้นกับน้ำมะเน็ตนะครับนั่งเก้าอี้ไม่ติดเลยร้อนๆหนาวๆอ่ะ เห็นไหม ประชาชนอดอยากแต่ตัวเองดันสุขสบายใช่งั้นอ่า ซื้อของจากไทยมาตุนเอาไว้แล้วไหนบอกว่าไม่ชอบไทยสุดท้ายเป็นยังไงก็ยังซื้อของไทยมากินอยู่เหมือนเดิม ล่าสุดการไฟฟ้ากัมพูชาแถลงยืนยันปัจจุบันไม่มีการนำเข้าไฟฟ้าจากไทยมาจ่ายไฟฟ้าในพื้นที่ของประเทศทั้งสิ้นไม่มีโอ้ยหลอกข่าวกันเองนะที่จริงยังใช้ไฟหกจุดจากไทยอยู่เลยตัดจริงนะแค่สามจุด นะ ตอนนี้ก็สบายใจขึ้นเนาะไม่มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช่ไหมล่ะเพราะว่าไทยไทยขู่ว่าจะตัดไฟใช่ไหมล่ะตัดไฟตัดเน็ต แต่ว่าหมีนเนี่ยชิงลงมือตัดให้ก่อนเลยประหยัดนะครับประหยัดไวขึ้นเลยนะ สบายใจไทยไม่ต้องออกแรงเลยหมีนตัดให้เรียบร้อยจบจบ เห็นไหมคนกัมพูชาก็เดือดเลย แล้วก็มาโทษไทยที่ทำหมีนวิกฤตไงน้ำมันหมดทุกปั๊ม ประชาชนชาวกัมพูชาเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า พวกหมีนเนี่ยไม่พอใจนะแล้วก็ไม่สามารถเติมน้ำมันได้หลังจากที่ไม่ได้สั่งซื้อน้ำมันจากไทย เอามาโทษไทยได้ยังไงครับต้องไปโทษอัน นู่นนายบุญเส้นอันพ่อนำพวกมะลึงนู่นถึงจะถูกต้อง อันนั้นแหละตัวการอ่ะที่ไม่นำเข้าน้ำมันเนี่ยเออใช่ครับพี่พิมพ์ไม่เปลืองน้ำมันด้วย สวัสดีพี่นันทิชาครับ ทำไมอีกหกจุดทางไทยไม่ถึงไม่ตัดครับ ที่จริงไม่ตัดเพราะว่าอะไรผลประโยชน์ร่วมกันครับไม่ต้องพูดมากเลย ตรงนั้นแหละ อันนี้ล่าสุดนะนายน้ำมเนตบอกว่าการที่ไทยมาเล่นมาเล่นกับกัมพูชาเนี่ยเท่ากับว่าเล่นกับงูพิษเสียใจนะครับไทยเนี่ยเขาไม่ใช่งูนะครับ เขาเป็นพญาครุฑรู้จักไหมพญาครุฑน่ะกินงูต่อสู้กับนาคได้ชนะตลอด พูดง่ายๆก็คือตราครุฑของไทยเนี่ยถือว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะพญาครุฑเนี่ยพญาครุฑเล่นงูอย่างเหม็นเรียบร้อยเลยแพ้ลาบคาบยิ่งพูดก็เหมือนยิ่งเข้าตัวเองนั่นแหละ นายน้ำมเนตลั่นเลยกระแสชาตินิยมในกัมพูชาเนี่ยเพิ่มขึ้นเพราะว่าอะไรนะ เพราะว่าการที่ปลูกกระแสอันชาตินิยมเนี่ยเพื่อที่จะเลือกตั้งบอกได้เลยว่ามันเป็น กระแส เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เรื่องเกมการเมืองของกัมพูชาเท่านั้นโดยดึงไทยเนี่ยมาเป็นเหยื่อ เพื่อว่าที่อยากจะได้คะแนนยอดนิยมไง สวัสดีพี่คอนคอนไฟครับสวัสดีครับ พูดง่ายคือมันเป็นกระแสการเลือกตั้งไงแล้วก็กำจัดฝ่ายค้านไงที่จริงอ่ะ ที่จริงเหม็นมันไม่มีฝ่ายค้านแล้วนะในการเมืองเขาเนี่ย ผมพูดความจริงไม่มีฝ่ายค้านแล้วจะเหลืออะไรล่ะให้เป็นฝ่ายค้านนะไม่มี ไม่เหลือแล้วครับไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้ว ไม่มีฝ่ายค้านแล้วนะ ปั่นแบบสนุกสนานและสร้างสรรค์เนาะ แล้วก็เป็นคลิปตัวเองทำเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ไม่ไปตัดไม่ได้ไปก๊อปคลิปคนอื่นมาลงก็แล้วกันเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์อีกอันนี้ผมแคปภาพมาแล้วเอามาเล่าให้ฟังนะเนี่ย มีแต่ฝ่ายวุ้นเส้นใช่ครับสวัสดีน้องหยกหยกครับมีแต่ฝ่ายวุ้นเส้นไม่มีฝ่ายค้านเลยนะ ใช่ครับผูกขาดเบ็ดเสร็จเลย นะ นะ พูดง่ายๆก็คือที่พูดมาเนี่ยหมีนพูดมาเนี่ยเข้าตัวหมดเลยนะน้ำน้ำมาเน็ตนะก็คือ อันดับแรกเนี่ยรู้สึกชาตินิยมสุดโต่งเลย ต้องขอโทษทุกท่านนะครับตอนนี้ได้ยินเสียงชัดเจนไหมเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ มีคนโทรมาตอนไลฟ์สดอีก แล้วจะโทรมาทำเพื่ออะไร คนกำลังไลฟ์สดอยู่ ไม่แหกตาดูเหรอครับ หรือว่าไม่ได้กดติดตาม เซ็งมากมีโทรศัพท์เครื่องเดียวอะ ด่าไม่สู้แต่ปั่นเก่งนะจะบอกให้นะ ถ้าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหาตูนะกูจะสวดให้ยับเลยคอยดูอะ เล่าต่อที่ถึงไหนแล้ว ถ้าโทรมาอีกแล้วกูจะโทรกลับไปด่าเลยอะ เอาให้มันไปไม่เป็นเลยอะต้องขอโทษทุกท่านนะครับ ตอนนี้คนดูยังดูอยู่ไหมเนี่ย นานไงโทรมาอีกแล้ว โอเคมาแล้วมาแล้ว โอเคได้ยินเสียงชัดเจนไหม